แฟชั่นวงการทาเล็บ ของเยาวชนทีมชาตินี่เขาแข่งขันกันสูงไหมเห็นทาเล็บกันสีปูดแป๊ดมากเลย
ด้วยความชอบค่ะผู้หญิงมันรักสวยและรักสวยรักงามไหมคะ
อืม อากลับพบกันอีก1
ใช่
EP ครับกับรายการ Wantleyball Cute ของเราต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสวอลเลย์บอลบ้านเรากำลังมาแรงโดยเฉพาะนักวอลเลย์บอลหน้าใหม่ๆนะฮะสาวๆสวยๆทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่ามาแรงมากแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักตั้งแต่น้องเนี่ยเป็นนักกีฬา เขาเรียกอะไรนักกีฬานักเรียนแล้วสมัยมัธยมแล้วจนตอนนี้เป็นนักกีฬาระดับมหาลัยแล้วแล้วก็เล่นลีกอาชีพแล้วด้วยนะฮะนั่นก็คือทางด้านของน้องไก่วิมลรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ใช่ไหมนามสกุลอ่ะโอเควันนี้ก็อยู่ด้วยกันนะครับก็
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นเลยขอบคุณน้องไก่ด้วยที่ให้เกียรติมาพูดคุยนะในรายการของเรานะเป็นรายการใหม่ที่พี่ทำกันมาก็ EP 3 EP 4 แล้วนะก็มีน้องๆนี่แหละนะให้เกียรติมาพูดคุยกัน คืออย่างนี้ <coughs> ไก่ในช่วงหลังๆอันนี้ในมุมพี่ก่อนนะในมุมพี่ที่พี่ทำเพจอะไรเงี้ยไก่เป็นคนหนึ่งที่โดนพูดถึงค่อนข้างเยอะในโลกโซเชียล
ค่ะ
นะด้วยผลงานด้วยฟอร์มการเล่นอะไรก็แล้วแต่เงี้ยก็ถือว่ามีแฟนๆพูดถึงเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยไลฟ์สไตล์ด้วย เขาเรียกไลฟ์สไตล์ไหมการถ่ายรูปลงเฟซอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แฟนๆโดยเฉพาะหนุ่มๆทั้งหลายเนี่ยไปติดตามกันเยอะนะอ่ะก่อนอื่นเลยพี่อยากให้ไก่ย้อนให้แฟนๆได้ฟังนิดนึงว่า ไปไงมาไงถึงเข้ามาสู่วงการวอลเลย์บอลได้ตั้งแต่เด็กๆเลย
น่าจะเป็นการที่เราชอบเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
อืม
แต่ว่า หนูไม่ได้มีโอกาสที่แบบไปแข่งขันรายการใหญ่ๆซึ่งตอนเด็กเขาจัดการแข่งขัน
อืม
ไอ เขาเรียกว่าอะไรวิทยุการบินเหรอคะใช่หนูไม่ได้มีโอกาสไปแข่งแบบรอบประเทศ
วิวการบิน เอางี้ไก่เป็นเด็กที่ไหนก่อนแรกเริ่มอ่ะ
อุบลค่ะ
อุบลแล้วก็โตมาเรียนที่อุบลเลย
ใช่ค่ะ
และไอ้คำว่าชอบเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กอ่ะไอ้กีฬาแรกๆที่เล่นที่แบบเข้าไปเล่นได้เนี่ยคืออะไร
มันก็เป็นกีฬาทั่วไปค่ะที่แบบว่า วิ่ง
อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมไม่ใช่วอลเลย์บอล
ใช่ค่ะไม่ใช่วอลเลย์บอล
ใช่ไหม วอลเลย์บอลส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครที่แบบ เดินไปจับลูกวอลเลย์แล้วเล่นแต่แรกไม่ค่อยมีน้อยมาก
ใช่ ด้วยความมันเป็น กีฬาที่ซับซ้อนนะคะใช่ใช่ค่ะ
มันต้องมี skill นิดนึงอย่างน้อยๆ แล้ววิ่งเนี่ยไอ้กีฬาอื่นๆน่ะถ้าก่อนเข้ามาเล่นวอลเลย์บอลน่ะมันเราทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจริงจังแค่ไหนก่อนหน้านั้น
ไม่ได้มีความจริงจังเลยค่ะ เราชอบเล่นเราชอบออกกำลังกายอะไรประมาณเนี้ยค่ะเลยอยากหากีฬาเล่นบ้าง
อืม อืม
หลังเลิกเรียนอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
ครับ มันมีเหตุผลอื่นไหมอย่างเช่นรอพ่อมารับรอกลับพร้อมพี่ ถึงเล่นกีฬาที่โรงเรียนอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าบ้านเราเป็นจะเป็นโรงเรียนในชุมชนที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้าน
อ๋อครับ
อยู่ใกล้กันแล้วเราก็แบบสามารถกลับบ้านเย็นๆหน่อยได้หลังเลิกเรียนอะไรประมาณนี้
อ่าก็คือพูดง่ายๆว่าอารมณ์บ้านอยู่ข้างโรงเรียนแหละเดินไปเดินมาขี่จักรยานเต็มที่
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยเล่นก็เล่นเล่นเล่นอย่างอื่นมาประมาณกี่ปีครับถึงเข้ามาเล่นวอลเลย์บอลได้
อืม เราไม่ได้เล่นแบบเล่นประจำค่ะ
อืม
มันเกิดอยากเล่นเราก็เล่นอะไรประมาณนี้
อ๋อคือไม่ได้เป็นนักกีฬาไปแข่งขนาดนั้นแต่ก็เล่นไปเรื่อยๆชอบเล่นกีฬาอ่าฮะอืมอ่ะแล้ววันดีคืนดีวันไหนที่แบบเข้ามาเล่นวอลเลย์บอล
ใช่ใช่ไม่ได้เป็น ใช่ค่ะ ใช่ อืมน่าจะเป็นช่วงประมาณมหนึ่ง เราก็ไปอยู่โรงเรียน
อืม
ไอโรงเรียนของอำเภอที่มันเป็น โรงเรียนใหญ่อะค่ะ
ครับระดับอำเภออืม
แล้วเราก็ใช่แล้วเราก็กลับมาที่โรงเรียนที่เราอยู่ประจำ
อืม
ที่อยู่ประถม
อืม
เราก็กลับมาเล่นเล่นกับรุ่นน้อง
อะอย่างนี้ตอนอยู่ป .5 ป .6 อ่ะเล่นวอลเลย์บอลกีฬาสีอะไรอย่างงี้บ้างยัง
เล่นเล่นแล้ว
แล้วพอได้ไหม
พอได้อยู่ค่ะ
หรือเสิร์ฟข้ามก็แชมป์แล้วตอนนั้น
<laughs> สงครามก็แชมป์แล้วก็คือดีใจมีแรงเสิร์ฟมีแรงเสิร์ฟข้าม
นะเออ ครับผม <laughs> เออเอาจริงใครใครเสิร์ฟข้ามอ่ะแม่งชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะเออตอนนั้นน่ะนะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ใช่โรงเรียนแบบพวก ที่ทำแข่งมินิวอลเลย์บอลนะเออใช่ไหมก็คือเคยเล่นบ้างระดับหนึ่งแต่ว่าก็อย่างที่บอกเล่นกีฬาสีบ้างเล่นสนุกสนานในโรงเรียนกันไปจนกระทั่งมหนึ่งกลับมาเล่นกับน้องๆแล้วเป็นไง
ใช่ค่ะ ใช่ อืมก็แบบว่า เราโดนชักชวน
อืม
ถูกชักชวนจากโค้ชที่
ดีนะชักชวนนะชักจูงนี่มันยังไงก็ไม่รู้นะเออ
ใช่ ชัก <laughs> เออจากโค้ชที่เราก็เล่นเล่นตอนประถมนี่แหละค่ะ
อือหือ
ใช่เขาแบบว่าเออในส่วนสูงของเรานะมันได้นะคะกับกีฬาเนี้ย
อ๋อคือหมายความว่าโค้ชที่พาเข้าวงการเนี่ยไม่ใช่ครูของโรงเรียนมัธยมที่เราเรียนอ๋อโอเค
เรามีรูปร่างที่โดดเด่น ใช่ใช่ค่ะ เป็นครูของประถมที่เคยเรียนเราในวิชาพละ
อ่าเอาแล้วทำไมตอนนั้นเขาไม่เห็นเราอะตอนเราอยู่อะ
อะไรประมาณนี้ เขาก็เห็นแต่เราไม่ได้จริงจังไงคะ
อืม
เราไม่ได้จริงจังจนเราแบบว่า กลับมาเล่นอีกรอบนึงแล้วเขามีความคิดแบบว่าอยากให้รุ่นน้องของเราอีกคนนึง
อืม
มาแบบมาต่อยอดตัวเองในโรงเรียนกีฬา
ครับ
แล้วเขาก็เจอเราพอดีเขาก็เลยแบบชักชวนเรามาด้วยแบบไปด้วยไหมไปด้วยกันไหมแต่เราต้องมาซ้อมนะหลังเลิกเรียน
อือหือ อืม ครับ
หนูก็แบบ หนูก็สนใจหนูก็เลยไปปรึกษาพ่อกับแม่ดูว่าเออนี่นะเราโดนชวนมานะอะไรแบบเนี้ยพ่อแม่ก็เป็นฝ่าย
อืม
support ที่ดีที่แบบว่า
อืม
รับฟังเราทุกเรื่อง
อืม
สนับสนุนนะคะมันเพราะว่ามันเป็นทางที่ดี
ครับ แล้วไอ้โรงเรียนนั้นมันอยู่ไกลไหมที่เราจะไปเล่นอ่ะ
หมายถึง
ที่ครูชวนไปเล่นอ่ะ
นครนนท์ไงคะ
อ๋อเหรอ
ใช่เขาชวนให้มาคัดที่นครนนท์ค่ะ
อ๋อตอนอ๋อโอเคพี่เข้าใจว่าไปเล่นมัธยมกับที่ไหนสักที่ก่อนแล้วก่อนจะถึงมาถึงนี่อ่าโอเคโอเคอ่าอ่า
ใช่ ใช่ เพราะว่านครนนท์ก็เป็นทีมมัธยมที่มีชื่อเสียงที่ดังพอสมควรนะคะ
อืม ครับ อืมอืม
แล้วก็มีอีกเหตุผลหนึ่งที่คืออยู่ใกล้กับพ่อแม่เรา เราก็อยากอยู่ใกล้กับพ่อแม่เราด้วยด้วยความที่เราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก ห่างกับพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก
อืม
เราก็เลยอยากอยู่ใกล้พ่อแม่
อ่ะอย่างนี้อ่ะอย่างนี้ย้อนกลับชีวิตของไก่เป็นยังไงครับตอนเด็กอยู่กับใครที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อ๋ออยู่กับตากับยายค่ะพ่อแม่ก็มาทำงานอุบลค่ะ
ที่จังหวัดอะไรนะ อุบลอ๋อพ่อแม่อยู่กรุงเทพ
ใช่ใช่อยู่นนท์ค่ะมาทำงานที่นนท์
หรืออยู่นนท์ อ๋อ อืมอืมอืม
ตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยแบบว่า
ครับ อุ้ยอย่างนี้พ่อแม่ก็ชอบเลยดิลูกถ้าได้มาเรียนก็อยู่ใกล้พ่อแม่
ห่างพ่อแม่ ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมมันบังเอิญที่แบบเออพอดีเลย
ก็จะได้เจอกันบ่อยมากขึ้น
อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงครับมา
มาถึงแล้วคะ อยู่ที่นนท์ มันอบอุ่นนะคะมันเป็นครอบครัวที่ครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นเลย
อืม อบอุ่นแหละยิ้มร้อนมากเลยอะ
<laughs> แบบอบอุ่นอบอุ่นมาก
<laughs> อบอุ่นมาก
เราอยู่เราก็แบบเราสบายใจ
<laughs> เดี๋ยวนะรุ่นไก่มาเนี่ย
มีรุ่นพี่เก่ง
ตอนนั้นรุ่นพี่เป็นใครพี่ดาวจบยัง
ๆพี่ดาวจบแล้วหนูมาทันรุ่นพี่บีมค่ะ
อืม อ่า
ตอนพี่บีมอยู่ม.6 แล้วแต่หนูมาเข้าม.2
ครับ อืมอืมอืม
คือรุ่นพี่เขาก็ เราอยากอะเราแบบว่าเราอยากเก่งเหมือนพี่เขาเราแบบว่า
อือฮึ
เราอยากไปแข่งรายการใหญ่ๆเริ่มจากรายการใหญ่ๆของโรงเรียนที่แบบเขาจัด
ครับ แต่อย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่หนูไม่เคยเล่นแบบจริงจังอ่ะ
ค่ะ
หนูก็ต้องไม่รู้จักถูกไหมครับว่ามันมีอีเวนต์อะไรบ้างมีมินิวอลเลย์บอลมีเอสโคล่ามีซีลงซีเล็กอะไรไม่รู้ขนาดนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อืมแต่พอเห็นแล้วก็อยาก
อยาก
อืม
เรามาอยู่ในจุดนี้แบบว่าเพื่อนเพื่อนไปแข่งรุ่นพี่ไปแข่งเราก็แบบเราอยากไปแข่งบ้างเราอยากแบบว่า
ครับ อืม
เราอยากออกไปเจออะไรใหม่ๆประสบการณ์ให้ตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม แล้ว ตอนที่มาคัดอะมากับรุ่นน้องอีกคนหนึ่งติดทั้งคู่ไหม
ใช่ค่ะ ติดทั้งคู่ค่ะ
อืมก็อยู่ด้วยกันทั้งคู่อืมอันนี้ต้องเขาเรียกอะไรต้องเป็นรุ่นบุกเบิกของโรงเรียนเลยไหม
ใช่
ของโรงเรียนเราตอนประถมอะที่มีนักวอลเลย์บอลเก่งๆขึ้นมาสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย หรือจริงๆก่อนหน้านั้นก็เคยมีรุ่นพี่บางคนที่พอทราบ
หนูได้ เอ่ม หนูได้ยินมานะคะน่าจะมี
อืมมีอยู่บ้างอืม
บ้างแต่ไม่ได้มาเข้าที่นี่อ่ะไปเข้าที่อื่น
อืมอืม อืมนะอ่ะโอเคพอเปลี่ยนมาเป็น
มีบ้าง
เด็กนครนนท์นักกีฬาใช้คำว่าโรงเรียนประจำแล้วกันเพราะว่าต้องกินนอนที่โรงเรียนเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ เออมันก็จะ เป็นแบบว่าวนลูปอะค่ะ
อืม
ตื่นเช้ามาไปซ้อมเช้ากลับมาอาบน้ำไปโรงเรียน
ครับ อืม
เราเรียนอีกที่หนึ่งไงคะไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาแล้วก็มาซ้อมเย็นเป็นอย่างนี้อยู่ประจำค่ะจนเราเกิดความเคยชิน
อือหือ อืม ครับ ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่ออืม
ใช่ค่ะ ด้วยแบบว่า
เพราะอะไรเพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วไหม
ใช่ค่ะ
ก็คืออยู่นี่มันก็โอเคแล้วล่ะในมุมนึง
ใช่อยู่กับเพื่อนคนเยอะๆใช่ค่ะ
อืม ครับ แล้วความสัมพันธ์หรือว่า ความสนิทใกล้ชิดกับพ่อแม่ล่ะเป็นไงบ้างเพราะว่าได้มาอยู่ใกล้ๆกันแล้ว
อืม มันจะสนิทกันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์มากกว่า
อือฮึ
แล้วเปลี่ยนจากการที่เรามาอยู่ตรงนี้เราจะเจอหน้ากันเกือบทุกอาทิตย์เราได้พูดคุยกันมากขึ้นอะไรประมาณ
อ่า เย็นๆพ่อแม่ว่างๆก็มาหาได้อะไรอย่างงี้อือฮึ
ใช่ค่ะเราได้เจอกันมากขึ้น
ครับ แล้วเรื่องของการเล่นวอลเลย์บอลน่ะเป็นไงบ้างพอแบบมันน่าจะยากหน่อยนะเพราะว่ามาเจอโรงเรียนที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่ค่ะมันก็ยากตั้งแต่ที่เราเริ่มเล่นแล้วอะค่ะเพราะว่า
อืม
มันก็เริ่มเล่น จากมันก็เริ่มจากการเล่นไม่เป็นนะคะ
อ่าฮะ
มันก็จะ ยากกว่าคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเขามีพื้นฐานเขามีอะไรมาแต่หนูแบบว่าเป็นคนที่
อืม
พื้นฐานก็น้อยกว่าคนอื่นเบสิกน้อยกว่าคนอื่นมันก็เลยแบบว่า
ครับ อืม
มันยากมากที่จะก้าวขึ้นมาแบบว่า เล่นเล่นชุดใหญ่ของทีมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ขึ้นมาเล่นกับพวกพี่ๆเขา
ครับอืมแล้ว ตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยช่วงแรกๆเลยพี่เอ็มพี่มุ้ยเนี่ยเขาจับเราทำอะไรบ้าง
ก็ ก้าวกระโดดจับ
อืม
มือรับบอล
โอ้อย่างนั้นเลยก็คือหมายความว่าตั้งแต่แรกเริ่มเลย
ใช่
basic เลยอืม
ใช่ค่ะเขาไม่ได้สอนแค่การเล่น
อืมอืมครับ
วอลเลย์ เขาจะสอนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในสังคมการแบบว่าการเป็นอยู่ของเรา
อ่า ครับอืม
สอนหลายๆอย่างเลยค่ะ เหมือนพ่อแม่สอนลูกอะไรประมาณนี้ค่ะใช่
อ่าแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่ด้วยเพราะอยู่เจอกันทุกวันทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยอืมนะอ่ะการเล่นช่วงแรกเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ถ้าเรื่องผลงานเอาที่เรื่องผลงานกันเรารู้สึกว่าตัวเราเป็นไงบ้างกับการที่แบบเพิ่งมาเริ่มหัดเริ่มจับแล้วก็ได้แบบมีโอกาสได้ลงแข่งในนามทีมโรงเรียนอะไรเงี้ย
รู้สึก พอใจกับตัวเองมากค่ะที่ตัวเอง
อืม
เป็นคนที่สามารถอดทนมีความอดทนมาก
อืม
สำหรับแบบว่าสำหรับการเล่น
ครับ
เป็นหนูว่าหนูโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
อืม
ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของแบบว่าอารมณ์
ครับ
ใช่เราเจอเพื่อน หลายรูปแบบเจอคนหลายรูปแบบเราก็
อือฮึ
ต้องปรับตัวให้เข้ากับ สิ่งแวดล้อมให้เข้ากับ
อือฮึ
อะไรหลายๆอย่าง
ครับ
ซึ่งมันมีผลต่อการเล่น วอลเลย์เราต้องแบบว่า มันเป็นกีฬาประเภททีม
อ่า
ใช่เราจะเอาตัวเองเป็นที่หนึ่งไม่ได้เราต้องแบบเข้าใจเพื่อน
อืม ครับ
เรารับฟังเพื่อนเพื่อนรับฟังเราอะไรแบบนี้ค่ะมันดีมาก
อืม ครับ แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ ความคิดแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กๆแล้วหรือว่ามันอยู่กับเราเองเรามันค่อยๆแบบสั่งสมเอง ในความรู้สึกของเราอย่างเงี้ย
มัน
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะกับคนที่ไม่เคยอยู่หอ
ใช่ค่ะ
ต้องมาอยู่รวมไอ้อยู่รวมกันไม่ว่าต้องมีระเบียบวินัยมีลูปเดิมๆที่แบบน่าเบื่ออะไรเงี้ยอืม
ใช่ค่ะ มันก็สะสมมาเรื่อยๆมันก็จะมีมาเรื่อยๆมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆให้เราแบบว่าด้วยความที่เราต้องโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปด้วยค่ะ
อืม อืม
เราจะ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วค่ะเราต้องมีอ่ะ
อืมอืม ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นพอจะจำได้ไหมว่าเรารู้สึกหรือว่าเราคิดยังไงอยู่ว่า พอเรามาเข้าสู่เนี่ยเส้นทางเนี้ยเราหวังกับมันไว้ขนาดไหน
หวังนะคะ
อ่า
ในเรื่องของกีฬาหนูว่าใครๆก็อยากติดทีมชาติ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยเงี้ยอืม
ใช่หนู มันต้องมีความอยากอะพี่มันต้องแบบว่า
อืม
สร้างเป้าหมายให้ตัวเอง
อืม
แบบว่าเราจะไปถึงจุดนี้นะเราต้องแบบว่า
ครับ
ไปให้ได้ใช่มันก็เพื่ออะไรหลายๆอย่าง
อืม อืม
ตัวเราแล้วก็คนรอบข้างอะไรแบบนี้
แล้วงี้ช่วงแรกพอเข้ามาด้วยความที่เป็นนครนนท์อ่ะก็คือ
ค่ะ
ร้อยพันโรงเรียนเนี่ยมาคัดกันเพื่อแบบอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้เนี่ยเราต้องเจอคู่แข่งเก่งๆที่เอาพูดง่ายๆว่าเขาคงเก่งกว่าเราอ่ะเพราะเขาเล่นมาตั้งแต่ประถมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เราช่วงแรกเราเป็นไงบ้างเราเบียดเขาลงไหมหรือว่าเรามีปัญหาในการแบบแย่งตำแหน่งอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของตำแหน่งค่ะ ไม่ได้แบบว่า เกิดข้อขัดแย้งอะไรกัน
อืม
คือเราอยู่ตำแหน่งนี้เราได้รับหน้าที่เป็นอันนี้แล้วอะเราต้องทำให้มันได้
อืม ไก่ก็คือเป็น MB ตั้งแต่แรกเลยป่ะอ่าฮะ
ใช่ค่ะใช่ไม่ต้องแข่งกับใครเลยต้องแข่งกับตัวเองอย่างเดียว
ครับ สูงได้เปรียบตำแหน่งนี้นะอืม
ใช่ค่ะใช่
ก็คือเลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการชิงตำแหน่งอะไรเท่าไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆตามหน้าที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่เอ็มพี่มุ้ยอ่ะกดดันหรือดุไหมว่าแบบเอ้ยไก่ต้องอย่างนี้แล้วนะอย่างนี้แล้วนะอะไรเงี้ยในช่วงนั้นน่ะ
อืมก็ไม่ได้กดดันนะคะแต่ถ้าดุก็
อืม
ดุก็
ปกติ
ปกติอยู่แล้วใช่ค่ะ
อืม อ่ะทีนี้ ผ่านไปเรื่อยๆจนก็จบม.6 ขึ้นมหาลัยทีเนี้ยไอ้ช่วงที่เราเริ่ม
ค่ะ
ก้าวขึ้นมาสู่ระดับลีกและอะไรแล้วเนี่ยตรงนั้นมันมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีแบบปัญหาอะไรไหมในการปรับตัวในการยกระดับตัวเองขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมเราต้องปรับตัวนะคะเพราะว่า ใน Thailand League มันจะมีผู้เล่นที่อายุมากกว่าเราซึ่งมากกว่าเราเลย
ไก่เล่นกี่ปีแล้วตอนนี้
มากกว่าเรา
จำได้ไหมที่ขึ้นชุดใหญ่
อันนี้เข้าปีที่สามปีที่สามแล้วค่ะ
ชุดปีแรกๆที่ขึ้นมากับนนท์อ่ะตอนนั้นรุ่นพี่มีใครอยู่บ้าง
ใช่ มีพี่ติ๊ก มีพี่ติ๊กพี่แต้วค่ะที่เป็นรุ่นพี่
อ่าโอเคโอเคครับ
พี่ดาวใช่
อืมอืมก็เป็นช่วงก็คือเป็นชุดที่ยังมีรุ่นพี่
ใช่ค่ะ
อยู่หลายคนแต่ช่วงหลังก็อาจจะขยับขยายกันออกไปน้อยลงหน่อยอืม
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างพอมาเจอรุ่นพี่ที่แบบ มันห่างและ อายุห่างมาตรฐานห่างแล้วเขาก็ประสบการณ์ระดับนี้เยอะกว่าเราอย่างเงี้ย
เราก็ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์เยอะ
อืม
เราก็ อยากแบบอยากเรียนรู้กับเขาแบบว่าเออนี่นะ
อืม
เขามีประสบการณ์เยอะเราก็แบบว่า
ครับ
พยายามเรียนรู้อะค่ะพยายามเรียนรู้ซึมซับกับเขาให้ได้มากๆเพื่อจะต่อยอดตัวเองด้วย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วผลงานในลีกอ่ะ พอใจไหมที่ผ่านๆมา
พอใจค่ะ
ก็ถือว่าโอเคเป็นไปตาม step
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมการไปอยู่ขอนแก่นอ่ะมันต้องปรับตัวต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมเพราะว่ามันคือหนึ่งเลยอ่ะหนึ่งโดยปกติเราเป็นเด็กที่โตมากับนนท์เราก็จะแบบอย่างน้อยต่อให้นนท์นักกีฬาอายุผู้ใหญ่เยอะอ่ะแต่มันก็เหมือนเป็นรุ่นพี่โดยตรงส่วนใหญ่ทีนี้พอไปขอนแก่นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ อื กับขอนแก่นนะคะ
อืม
ก็เหมือนครอบครัวเลยค่ะแต่กับรุ่นพี่ด้วยความที่เราก็รู้จักกันมาแล้ว
อืม
เราแบบว่าเรารู้จักกันมาตั้งในแคมป์แล้วเราก็คุยกันง่ายหน่อยแล้วพอเข้าไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
มันอยู่ง่ายค่ะ
อือฮึ
ใช่ค่ะมันอยู่ง่ายด้วยความที่ พี่เขาดูแลเราดีด้วย
ครับ
ใช่ค่ะเป็นครอบครัวเราก็สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องเหมือนกัน
อือฮึ อ่า
ใช่ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็ไม่ได้ถึงกับมีปัญหาอะไรเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราเจอสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างโอเค
ใช่ค่ะ
สังคมดีพี่ๆน่ารัก
ใช่ค่ะใช่
แล้วเรื่องสไตล์การเล่นอะไรเงี้ยมันต้องปรับไหมเพราะว่าเหมือนเราเป็นพูดง่ายๆเหมือนแบบเราเป็นบอลนครนนท์มาแล้วอยู่ๆไปเป็นบอลอ่างทองอย่างเงี้ยสไตล์การเล่นอะไรพวกนี้มันเปลี่ยนไหม
อืม ไม่ได้เปลี่ยนนะคะด้วยตำแหน่งเรามันต้องเร็วอยู่แล้วอะเรา
อืม
มันเร็วมาตั้งแต่แรกอะเราก็ต้องแบบเร็ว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 อย่างเดียวเลย
อ่า ทีเนี้ยถ้าไม่พูดถึงเรื่องวอลเลย์อะโดยปกติอะ ถ้าตัดเรื่องวอลเลย์ทิ้งไปเลยนะ
ค่ะ
ไอ้ช่วงที่แบบมีรอยต่อช่วงปิดเทอมช่วงอะไรเงี้ยชอบทำอะไรอยากทำอะไรถ้าแบบเวลาเราไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับวอลเลย์บอลเลยอะ
หนูก็ <tsk> หนูก็อยาก <laughs> อยากไปเที่ยวนะคะ
อืม
ชอบเป็นคนชอบทะเล
อืม
อยากไปเที่ยวทะเล
เดี๋ยวใกล้ๆนั้นเลยนนท์ขอนแก่นนะไม่
ใช่ อืม
<laughs> ไม่มีอะไรเลย <laughs> เออนะอ่ะแล้วอย่างปกติสมัยอยู่นนท์นี่ได้เที่ยวได้อะไรบ้างไหม ถ้าไม่ใช่แบบไปพวกพี่เอ็มเวลาไปแข่งแล้วพาไปแวะอะไรเงี้ย
อืม ไม่นะคะ
ก็ไม่อืม
ใช่เพราะว่าเราอยู่โรงเรียนประจำ
ครับ
เสาร์อาทิตย์เราก็
อืม
เรามันพักผ่อนวันพักผ่อนเราก็
อืม
ต้องพักผ่อน
อ่า
ใช่ไปเที่ยวมันก็เหนื่อยใช่ไหมล่ะคะ
อืมอืม แล้วก็พอโตมาพอเข้ามหาลัยอ่ะตอนนี้เรียนมหาลัยแล้วนี่
ใช่ค่ะ
มีเวลามีโอกาสอะไรเงี้ยบ้างไหม ไปเที่ยวอะไรบ้างยังหรือก็ยังเพราะว่าเพิ่งแข่งจบ
อืม ก็มีไปอยู่ค่ะ
อืม
มีแบบไปเสาร์อาทิตย์เหมือนกันนิดเดียวก็ไปเที่ยวทะเลนี่แหละค่ะก็ชอบทะเลก็ไปแต่ทะเล
อืม อืม
มีเวลาว่างๆก็ไปคาเฟ่ไปนั่งนั่งเล่น
อ่า
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ อย่างขอนแก่นน่ะไก่ไปอยู่ยังไงอะครับหมายความว่าในช่วงระหว่างลีกหรือว่าเราย้ายไปเลยแล้วเราก็กลับมาเป็นครั้งคราวอะไรเงี้ย
อ๋อ ขอนแก่นเขาซ้อมที่อ่างทองไงคะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่ในช่วงที่ ซ้อมก่อนเริ่มไทยลีกเขาซ้อมที่อ่างทอง
อืม
หนูก็ไปซ้อมที่นั่นแล้วมันใกล้กรุงเทพไหมคะ
อ่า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 
ใช่แล้วก็สามารถไปกับเสาร์อาทิตย์ได้
อืม
แล้วพอในช่วงแข่งไทยลีกเราก็มาอยู่ใกล้ๆกับสนามแข่งในกรุงเทพ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ที่พักจริงๆก็คือยังอยู่กรุงเทพ
ใช่ค่ะยังอยู่กรุงเทพ
ถูกไหมเพราะเราก็ยังเรียนมหาลัยอยู่
ใช่ค่ะ
ถ้า ไม่เป็นนักวอลเลย์บอล อยากเป็นอะไรไหมอยากทำอะไรไหมที่แบบถ้าเกิดสมมติคือนักวอลเลย์บอลพอเป็นนักวอลเลย์บอลมันก็อยากเล่นวอลเลย์บอลไปเรื่อยๆถูกป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออมันโอเคแล้วมันจุดจุดหนึ่งแล้วเราจะเลิกก็ว่าไปแต่ว่าถ้าเกิดสมมติไม่ได้เป็นเลย
อยากเป็นข้าราชการ อยากเป็นทหารค่ะ
อ๋อเออเออ
ใช่ด้วยความที่ ไม่ได้คิดอะไรเลยแบบมันเท่
อ่าอ่า อ่าฮะ
ใช่มันเท่ <laughs> แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ เอ่อสวัสดิการสวัสดิการมันดี
อืม
ตัวเราครอบครัวเรา
ครับ
ใช่ค่ะ
พี่ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่รับราชการไหม
ไม่ไม่ได้รับค่ะ
อ๋อเป็นก็คือทำงานเอกชนทั่วไปอยู่ในกรุงเทพเฉยๆอือยากเป็นทหารแล้วเคยคิดแบบ
ใช่ค่ะใช่
จะไปจริงจังไหม หรือก็ไม่หรอกแค่อยากเฉยๆยังไงก็ต้องเล่นวอลเลย์อืม
แค่อยาก แค่อยากเพราะว่าเราเลือกเดินสายกีฬาแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาไปแบบว่า ไปศึกษาอะไรมากมาย
อืม
เราก็เลยเต็มที่กับตรงนี้ก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดถ้าเป็นสายเนี้ยถ้าสมมติไปเงี้ยไปเรื่อยๆโอเคถ้าเกิดวันหนึ่งติดทีมชาติมันก็จะไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติไม่ได้ติด แล้วก็เล่นจนถึงอายุระดับหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วเราถ้าถึงตอนนั้นน่ะสัก30กว่าเงี้ยเราคิดว่าเราจะทำอะไร
ค่ะ
หรือก็ยังไม่ได้คิดขนาดนั้น
ก็คิดไว้นะคะอยากมีธุรกิจ
อือฮึ
เป็นของตัวเอง
อืม
อยากเป็นนายตัวเองค่ะ
อืมอย่างนี้ถ้าไก่สมมุติออกจากวงการแล้วไก่จะอยู่ที่ไหนครับหมายว่าจะอยู่ที่นนท์หรือจะกลับไปอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมไปอยู่กับ
จะได้แบบ น่าจะกลับ
ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
น่าจะกลับไปอยู่ที่บ้านค่ะเพราะว่าในช่วงอายุนั้นพ่อแม่น่าจะกลับบ้านแล้วน่าจะอยู่ที่บ้านเราก็อยากกลับไปือยู่กับครอบครัวอยากไปทำอะไรที่บ้านค่ะ
อ ม อืมอืม อืมอืมอ่ะก็น่าสนใจนะฮะว่าที่นักธุรกิจ ร้อยล้านเออเป็นคนที่แปลกๆดีนะ หลายหลายคนไม่เด็กๆหลายๆคนไม่ได้คิดมุมนี้ไม่ได้ไม่คิดอย่างนี้แล้วถ้าเกิดสมมติทำได้อยากทำอะไรอ่ะ
อันนี้นะคะให้คิดไว้ก็คือหนูอยากไปต่อยอดแบบความฝันของพ่อแม่เขาชอบธรรมชาติ
อืม
เขาพ่อแม่ชอบธรรมชาติอยากมีสวนผักอยากมีฟาร์ม
อืม ปลูกกัญชา
อะไรเอ้ย <laughs> อะไรประมาณนี้
<laughs> ได้ได้ตอนนี้ได้เออใช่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 เออ
<laughs> หนูก็เลยแบบอยากไป เติมเต็มให้เขาแบบว่า
อืมฮึ
ให้เขาไปถึงความฝันให้เร็วขึ้น
อืม
ใช่อยากเป็นเจ้าของฟาร์มอะไรเงี้ยค่ะเจ้าของสวนผัก <laughs> อะไรประมาณนี้
อืม อื มออร์แกนิกอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ค่ะใช่เขาชอบอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อ ครับเออเออเออน่าสนใจน่าสนใจมาถึงตรงเนี้ยไก่ก็อายุน้อยแล้วก็อยู่ในเขาเรียกอะไรเป็นนักกีฬาที่มีส่วนสูงที่ดีไปต่อได้เคยมีความคิดอยากไปเล่นเมืองนอกไหม
มีค่ะ เป็นความฝันอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่อยากไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ต่างประเทศ
อืม อันนี้ที่ผ่านมาเคยไปพวกเพื่อนบ้านมั้งอย่างเวียดนามอะไรยังไม่เคยเลย
ไม่เคย ใช่ค่ะ
เคยได้รับการติดต่อไหมครับ
อืมยังเลยค่ะ
ยังไม่เคย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วอยากไปเล่นที่ไหนมีความฝันไหมว่าแบบเอยอยากไปลีกนู้นลีกนี้อะไรเงี้ย
อืม ญี่ปุ่นอยากไปญี่ปุ่นื
อ ม
ความมันน่าจะเป็นที่ที่ สามารถพัฒนาตัวเราได้ด้วย น่าจะฝึกอะไรหลายๆอย่าง
อืม ก็อยากไปญี่ปุ่นอยากไปสักครั้งอืม
ใช่
มีตอนเด็กๆอะครับมีนักกีฬาคนไหนที่เป็นไอดอลไหม แบบมีชอบใครเป็นพิเศษไหมหรือก็ไม่ขนาดนั้นก็แบบเล่นไปเรื่อยๆอืม
พี่หน่องค่ะ <laughs>
บอลสั้น
ใช่ค่ะ
ด้วยไหมหรือว่า ชอบเขาตอนเรามาเล่นบอลสั้นไหมหรือว่าชอบเขาอยู่แล้ว
ชอบเขา ตอนที่เรายังไม่ได้เล่นกีฬาเลยเพราะว่าเราก็ดูแข่งเขาเท่ค่ะเขาเท่
เอาเหรอ อ๋อ อ่าอ่า อืมอืมอืม
ยืนหนึ่งเลย
อืมแล้วพอเข้าวงการมาเนี่ยพออยู่เนี่ยมีโอกาสเจอพี่หน่องบ่อยไหม
ค่ะ เจอบ่อยอยู่ค่ะในช่วงแข่ง
แล้วแบบไม่แบบส่วนตัวคุยอะไรมีไหม
ไม่ค่ะไม่
ไม่มีเลยหรือเคยมีคุยเคยมีเจอกันแบบคุยเล่นอะไรกันบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ แค่เจอหน้าก็เขินแล้วค่ะ
อืม ทุกวันนี้ก็เป็นเหรอ
เขินยังเป็นอยู่
อ๋อ
<laughs> เจอระยะอะไรเขาเรียกว่าอะไรระยะ100 เมตร
แล้ว อ่าอ่า
ก็ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้แล้วค่ะ
อ
เขินืเก็บทรงไม่อยู่
ม ทำไมเราชอบถ่ายรูปสวยๆแนวๆลงเฟซ คือมันต้องใช้คำว่าสวยๆแนวๆนะเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนคนทั่วไปที่ขายความน่ารัก รูปของเราอ่ะ อะไรมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่พี่เห็นบางคอลเลกชันเป็นเหมือนแบบใส่แบบชุดสปอร์ตแนวแนวสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยเออเราชอบตรงนั้นเหรอหรือว่ายังไงทำไมเราถึงชอบถ่ายรูปลงแนวแนวนี้ลง
อืม ค่ะ ใช่ชอบแนวนี้ด้วยค่ะมันดูเป็นตัวเรา
อืม
ด้วยความที่เรา สายที่เราชอบเล่นกีฬาแล้วก็แบบว่า
อือฮึ
หนูอ่ะหนูก็เคยอยากถ่ายมุมหวานๆเป็นสาวหวานๆใส่กระโปรงลายดอกอะไรประมาณนี้นะแต่ก็เคยลองใส่แล้วแต่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่
อืม มันผิดที่ความสูงแหละพวกแก
<laughs> ใช่หนูก็เลยมั่นใจในแนวนี้มากกว่า
เออ ครับอืม
ใช่ค่ะ
แล้วปกติเวลาถ่ายใครถ่ายให้อ่ะ
ก็เป็นเพื่อนร่วมทริป
หรือไป กันเองอะไรเงี้ยอ่า
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนเป็นพี่ประมาณนี้ค่ะ
อ่า ครับเพราะว่า เด็กยุคใหม่นักวอลเลย์บอลยุคใหม่เนี่ยมันก็จะมีโซเชียลกันทุกคนแหละ
ค่ะ
มันก็จะมีไลฟ์สไตล์คนละแบบบางคนก็จะไปอย่างที่พี่ จะพูดบ่อยๆก็คือสายชุดว่ายน้ำ เที่ยวทะเล
ค่ะ
แต่ของไก่จะเป็นสายแนวแนวแบบสปอร์ตถ่ายตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยเอออ่ะโอเคก็ประมาณนี้สุดท้ายอีกสักคำถามหนึ่งมีที่ไหนอยากไปที่สุดไหมในเมืองไทยแต่ยังไม่ได้ไปสักที
ค่ะ อยากไปภูเก็ต
อ
ทะเลสวยดีอยากภูเก็ตกระบี่ค่ะอยากไป
ืม อ่า อืมอันนี้ถ้าปกติเที่ยวทะเลเที่ยวไหนอะครับที่บอกไปบ่อยๆอ๋อเยี่ยมเลย
บางแสน <laughs> ใกล้ๆเลย
ได้เล่นน้ำไหมหรือไปนั่งไอ้นี่
ไปนั่ง
ผ้าใบอย่างเดียว
ใช้นั่งผ้าใบอย่างเดียวเลย
อืมครับผม
ไปกับเพื่อนๆหลายๆคน
นะเอาฝากเรื่องไปยัง สมาคมด้วยเดี๋ยว วินแอลสนามภูเก็ตเมื่อไหร่น้องไก่ไปด้วยคน
ไปเที่ยวนะคะ
<laughs> เออนะฮะอ่ะโอเคก่อนลากันไปนะครับน้องไก่ฝากวาร์ปหน่อยติดตามน้องไก่ได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ทาง Facebook นะคะวิมลรัตน์ธนพันธ์ได้เลยค่ะแล้วทาง
ภาษา
ภาษาอังกฤษ
อ่าอ่า
แล้วก็ทาง Instagram ดับไอ เขาเรียก underscore kkai iiii underscore ค่ะ
แต่จริงๆเข้าเฟซมันก็จะมีลิงก์อยู่ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่ได้ใส่ไว้
ไม่ได้ใส่ไว้ค่ะ
นะฮะอ่ะก็ไปติดตามกันได้เดี๋ยวไงเรา
ใช่
ไปหาวาร์ปมาขึ้นให้เอารูปมาโชว์เห็นอยู่คอลเลกชันหนึ่งที่ใส่เหมือนเป็นชุดออกกำลังกายถ่ายรูปอะสวยดี
ขอรูปสวยๆนะคะ
นะฮะอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณน้องไก่ด้วยนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสหน้าคราวหน้ามา
ค่ะ
ร่วมสนุกกันใหม่นะเดี๋ยวติดแก๊งนี้ไว้เดี๋ยวว่างๆเราไปนั่งกินพวกชาบงชาบูก็เมาส์กันดีกว่าเด็กๆนะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณไก่ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ EP นี้เอาไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยว EP หน้ามาพบกันใหม่ว่าแขกรับเชิญคนต่อไปของเราจะเป็นใครสวัสดีครับ ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเครื่องดื่มแสนอร่อยกับบรรยากาศดีๆครับที่ร้าน Ted Coffee ผู้ชมท่านใดครับสนใจมานั่งชิลกับเครื่องดื่มดีๆและบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้ครับมาพบกันได้ที่พระราม 9 ซอย 49 ครับกับร้าน Ted Coffee